ปซากปรักหักพังน้องภพซากปรักหักพังอ่า
ป้าป้าลงมานะ อ๋อไม่ใช่หลังที่สอง
เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนไปไหนน้องภพไปไหน
หลังที่สองเลยหลังที่สอง
เหรอ
ไกล ไกลมากหลังที่สองมันไกลมาก
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ย เออเออ
ป้าลอยแหละ
ตายเลยเออ ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีวู
เร็วกว่า เอ้
้
ย
วู้
ไม่นะฉันจะตายไหม
วู้
ไม่ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตาย
เธอไม่อยากตายหรออ้าวล่วงมาแล้วครับไปแล้วครับพี่น้องแมว แล้วน้ำก็จะลังจะมาแล้วเพื่อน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 ๆ รอฉันได้โปรด อย่าแกล้งฉัน ขอให้ฉันได้ไปได้ ข้ามไปสักทีเถอะอย่าผลักกันเลยเพื่อนๆเอาหลบหลบเร็วเพื่อนๆมาแล้ว
มันขวางอยู่ตรงนี้ เอ้ย
เร็ว โอเค รอดแล้วแค่นี้ก็รอดแล้ว
พักพัก
เฮ้ยน้องภพ อยู่เฉยๆน้องภพอะ โอเคป๊าป๊ามีร่มแหละ อ้าวไม่ใช่ ไม่ได้มีร่มนี่นะ โอเคอ่ะเฮ้ ป๊าป๊ารอดแล้ว ยืนบนหัวน้องภพเลย
มันก็รอด
สวัสดีโอ้โหเพื่อนๆทั้งหลายเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหไปแล้วครับทางซ้ายครับทางซ้ายครับน้องภพทางซ้ายครับ
ง่ายเหรอ
ใช่ทางซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยทีนี้มันกำลังจะมาช่วยด้วยป้าช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ช่วยด้วยอยู่ทางซ้ายทางทางซ้าย เพื่อนมันผลักหนูจนเต็มเลย
มาแล้วมาแล้ว เหรอ ทันไหมทันไหมเร็ว
เพื่อน ออกไปไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องดิเพื่อนไม่ต้องมายุ่ง
<laughs> โอ้ยพอแล้ว
เอ้ยมันเพื่อนอยู่ขนาดนี้
แค่นี้ก็รอดแล้วจะกระโดดทำไมกันเยอะเราเฮ้ยพอแล้วพวกพวกพอแล้ว ยังไงก็รอด ก่อนที่สึนามิจะโดนโจมตี
มันไปโยนหัวป้าแหละ
โหต้องซื้ออ่ะ อืมสปริงอ่ะได้ฟรี โอ้ยใครยืนทางไหนดีไหนอยู่ไหนนี่เหรอโอเคขอบคุณไปแล้วไปแล้วไปกันไปก่อน ฟู ไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ขึ้นไหมเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนแบบโอ้โหดร้ายมากโอเค โอเค
เร็วกว่า
เราจะไปทางนี้นะโอเคโอเคเราต้องขึ้นไปให้ได้นะโอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นอย่าผลักกันทุกคนอย่าผลักกัน ไหนขึ้นไปได้อีกเหรอโอ
เดี๋ยวขึ้นไปอีก
้ ขึ้นไปได้อีกเดี๋ยวโดด โดดขึ้นเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ
ผลักลงไปผลัก
เฮ้ยชุบ
ผลัก
เฮ้ยชุบ
เอ้ย เอะ
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ
เอะ ไปช่วยด้วยมันตาย
เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ
มันตาย
เฮ้ยชุบ
มันตายอ่ะ
หนูตายเหรอ
ใช่
ใครทำ
ไม่รู้อ่ะมันตายเองนั่นจะไปผลักเพื่อนหนูก็ไม่ได้
เหรอ
ใครว่าเพื่อนชอบมาเขียวด้วย
อ๋อแสดงว่าตายกันเยอะทีเมื่อกี้ อืมถึงว่าโอ้โหเยอะมาก
ด่านเดิมเลย
วิ่งอุตลุดปุดๆเลยนะครับโอ้โห
ไม่ชอบด่านเดิมมาเอาด่านใหม่ดีกว่า
ไหนลูก
เอาด่านใหม่ดิ
อือ อุตลุดปุดๆเลยนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเล่นอีกสองด่านป๊าป๊าพอแล้ว
โอ้ยช่วยด้วยอะป้าจะตาย
อืมครับ เร็วเร็วรีบขึ้นนี่โดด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 พอมันโดดสูงอยู่ไปเร็วเร็วอยู่ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ เอาแล้วกัน พบ เออเร็วเร็วเออเร็วโดดโดด โดดเร็วเออขึ้นไปเร็วเฮ้ยใจเย็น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 เย็นใจเย็นใจเย็นอยู่ตรงนี้ก็ไม่ตายแล้วป้าว่านะเมื่อกี้เร็วเร็วเร็วอยู่บนเนี้ยสะพานเนี่ยตาย เร็วเออพอแล้วเห็นเห็นรอดแล้วเฮ้ยตกใจเลยอยู่ไหนนะน้องพ่อป่ะเออเกือบไปแล้วไหมแหม <coughs> ตอนนี้เราก็รอครับรอรอคอยก่อนที่สึนามิ มันจะมาโจมตีรอบที่สองนะครับตอนนี้ เราเหลือ เพื่อนๆเราไม่เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าสึนามิกลืนกินเพื่อนเราไปหลายคนเลยเฮ้
หนูหนูแคปไม่ได้อ่ะแคปตรงไหนอ่ะป๊า
โอ้ โห
อยากลองแคปอะอยากลองแคปตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับหนูจะแคปตอนไหนดี จะแคปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูขอแคปหน่อยได้ไหม
เอออันนั้นไม่ต้องแคปหรอกลูกเพราะว่าไม่ได้เอาไปใช้อะไรอันนี้ป้าเอาไปใช้ไง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยชบ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยกันอยู่เฉยเฉยไม่งั้นเดี๋ยวร่วง
เอ้ยคนตาย
โอ้โห โอ้เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกพวกใจเย็นเย็น
เอ้ยเอ๊ะ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยๆกันอยู่เฉยๆกัน
หนูตายอ่ะ ป้าครับหนูตาย
เหรอโอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เกิดใหม่ ใจเย็นใจเย็นอยู่เฉยอยู่เฉย
เอ้ย ป๊าป๊า
อย่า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 กระโดดอย่ากระโดดเดี๋ยวไม่งั้นตายเออน่าหนาวเห็นไหมบอกแล้วเราบอกเจ้าแล้วไงบอกให้อยู่เฉยๆ
หนูแคป หนูแคปไม่ได้
เอ อ
แคปยังไง
เป็นไงล่ะ
เขามาแคปยังไงอะ
ถ้าอยู่เฉยๆอย่างเรานะรอด
มาแคป
ฟาร์ม ฟาร์ม โอ้โห วิ่งกันจ้าละวันนะครับ
จ้าละวันเพื่อน เพื่อนจ้าละวันได้เหรอ
ไปแล้วโอ้โห
เอ้ยจ้าละวันบังทำไม
วิ่งกันแบบวิ่งกันแบบฝุ่นตลบอ่ะโอ้โห โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาทางก่อนหาทาง หาทางหาทางไปไงดีไปไงดี ไปไงไปไงดี เอออยู่ตรงนี้นี่เนี่ย
หนูวิ่งแบบฝุ่นตลบแหละ
โอเค อยู่ตรงนี้โอ้โห
ถ้าหนูวิ่งแบบฝุ่นตลบแหละ
วิ่งกันโหคนเยอะมากอ่ะ คนเยอะมากมาก
ในเกมอะ
วิ่งกันฝุ่นตลบอ่ะ โอ้วันนี้วันศุกร์ไงคนกันแบบมหาศาลอ่ะ แย่งกันอุตลุดเลยอ่ะ โอ้โหเออโอ้ย ก่อนที่สึนามิจะมาไงเอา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 แล้วเอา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 น้องพบเอาน้องพบอ่ะเออ เออ
หนูวิ่ง
เอาเฮ้ยน้องพบอ่ะ เออ รอดไหมรอดไหมรอดแล้วเย้โอ้ โอ้ยไปเร็วน้องพบ วู้ นะ แค่นี้ก็รอดแล้วนะครับ
เอ้ยป้าระวังมาแล้ว
ไหน
ระวังก้อนใหญ่
โอ้โหระวาก้อนใหญ่โอ้โห เราจะรอดไหมเนี่ย
แคปเลย
เราจะรอดหรือเปล่าอุ้ยอันนี้ก้อนใหญ่มากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง โอ้ยลงนะครับ แสดงว่ารอดนะครับอย่างนี้รอด
ป้าแคปไปเลย
อ่าปากแคบแล้ว
แคปด้วยไหน
แสดงว่ารอดนะอย่างเงี้ยรอดเลย
แคปไม่ได้ ไม่ได้หรอ
โอ้ยาถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยว ดับ
เอ้ย
อือหือ
เขาไฟเหมือนเดิม เขาไฟเหมือนเดิมเลยเหรอเพื่อนเอ้ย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 เกือบตก
วิ่งกันแบบใช่ใช่ใช่ วิ่งกันฝุ่นตลบมาก เอาเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนๆเราขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเราผมมาแล้วเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมาแล้วนะครับเป็นไง คุณน่ะดูดูดูดิ อือหื
มาแล้ว
อ
ดูดูหน้าป้าดิ มันเหยียบหัวป้าอยู่
ไหนไหนเอาพบเหยียบหัวป๊าป๊าอยู่
<laughs>
เต็มมากเลยนะครับเพื่อนเต็มมากเลย
เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนแอะ เพื่อนผู้ชายแอะ
โอเค เดี๋ยวอีกอีกสองด่านป๊าป๊าพอละ
สองตาอย่างนี้เหรอ
อืม อีกสองด่านป๊าป๊าพอละ
สองอย่างนี้เหรอปะสองอย่างนี้ สองใช่ไหม
ใช่สองอย่างนั้น สองนิ้ว เอ้เรารอดแล้ววู้อือหือ ไป
ไปทางไหน
เนี่ย
งั้นเหรอ
ทางไหนดี
ทางซ้ายทางขวาแหละ
อ่าเอาเอาเอาขวานะเอาขวา
ใช่
ขวาขวา ขวานะ ขวานะโอเค
ขวา
เฮ้ยมาแล้ว มันมาไวกว่าที่เราคิดน้องพบไปเร็ว อ้าวติด ติด อ้าวติด
ตายแล้ว
อ้าวใครตาย เอาเธอขึ้นไปเร็วเธอขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปดิเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเออ โอ้โหหัวหลุดหัวหลุดลอยไปไหนใจเย็น เฮ้ย เร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
เอ้ยวิ่งเป็นฝุ่นตลบเนี่ย
รออยู่ตรงนี้นี่แหละ
รอก่อนที่สึนามิจะมา
ใช่ มาแล้วสึนามิมาแล้ว
เอ้ย ไม่
โอเค เดี๋ยวจบตอนนี้ก็ไปละครับ พอละ
สึนามิมาอย่าง
ยังเลย ด่านนี้นี่สึนามิมาช้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว วู้
ตอนนี้สิโอ้ยมีเพื่อนตายไปหนึ่งแล้ว มีเพื่อนผู้ชายเขาตายแอะ
ตรงนี้น่าจะไม่เป็นไรอ่ะไม่ตายหรอก
เพื่อนเพื่อนแอะแล้ว
อยู่ตรงเนี้ยอืม เนี่ย
อยากให้ป้าตายอ่ะ
เอาให้ป๊าป๊าตายตายทำไมให้ป๊าป๊าตายทำไม
หัก
เอ้ยอย่า เน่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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แอบตายไหม
เฮ้ย
ตายไปดิ
มาดิมาดิมา
เอ้ยไม่ได้
ถ้าเจ้าแน่จริงก็มาถ้าเจ้าแน่จริงก็นะ คนไป
ซ้ายหรือขวานะ
เร็ว
ขวา
โอ้โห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 
ขวา แปลว่าขา
ป๊าไปไปทางนี้เลยไปอยู่กึ่งกลางเลย
ขวา ตายไปแหละเฮ้ยวิ่งฝุ่นตลบดิเพื่อน
มาแล้วอือหือ ดูดิ ทุกคนว่า เยอะไม่เยอะนะโอ้โห อลังการอะ
ปะ
ครับ
เสาอันนั้นล้มแหละ
ใช่
ต้นไม้ก็ล้ม
ใช่ ล้มหมดเลย
โอ้ อ้าวเมื่อย
ไหนลูก
นี่ ไม่เคยเหลืออะไรอะ
อือหือเต็มหมดเลยนะครับ
ไม่ถึงนี่ได้ไหม
วู้ เจ๊ อ่าโอ้โห เร็วน้องพบ
คุณก็ใส่สุดนะ
ใช่ โอ้โหเสียงเสียงแบบ <laughs> เสียงแบบโอ้โหเสียงเท้าเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย สึนามิมาที่ลูก
นี่แหละ
ทันไหม เนี่ยมีคนมาเบียดเรานี่เนี่ยอ่ะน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 ะ เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใจหมดเลย
เอ้ ยทำไมตายอ่ะ
อ้าว เออป๊าป๊าเนี่ยเนี่ยจบเกมนี้ป๊าป๊าไปแล้วพอแล้ว
จะเพิ่งไปสิ
ไปแล้ว โอ้ยป๊าป๊ารอดฮะป๊าป๊ารอดนะฮะ เฮ้ย สุดยอดเลยเป็นไงบ้างพวกพวก โอเคเราก็จบเกมนี้ ก่อนนะครับไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีไว้เจอกัน คลิปหน้า